สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ เสียงเจี้ยวเจี้ยวแหบแหบมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ทันหายนะคะ ยังไม่ทันหายดีนะคะ แต่เสียงยังเป็นแหบแหบอยู่ก็ทนทนฟังสักนิดสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ตีก็เดินทางมุ่งหน้าสู่ ด่านมิตรภาพไทยลาวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หนองคายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หนองคาย ตอนนี้ อันนี้ก็ จะเป็นมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองหนองคายนะคะ บอกได้เลยว่าแถวนี้โอ้โหเจริญมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น อันนี้จะเป็นร้านขายรถนะคะ ร้านขายรถไม่ว่าจะเป็นร้านขายรถห้างสรรพสินค้า ห้างขายมอเตอร์ไซค์นะคะ มีเต็มไปหมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นขายอะไหล่หรือว่าขายยางอันเนี้ย แบบแถวนี้แบบเยอะมากเลยนะคะ จะเป็นหรือว่าจะเป็นบริษัทนะคะนี่เลี้ยวซ้ายจะไปเวียงจันทน์นะคะเนี่ยค่ะแต่เราต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าตรงไปจะเป็นอำเภอโพนวิสัยนะคะ ตอนนี้เราก็ มุ่งหน้าไปสู่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ถนนแถวนี้กว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณ 1 2 3 ประมาณ 6 เลนนะคะ 6 เลน 6 เลนข้างละ 3 เลน เลนที่ 4 วิ่ง น่าจะเป็นเลนจอดรถแล้วก็เป็นเลนมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้เขียนว่าอะไรเนาะภาษาอังกฤษนะคะ อ่านไม่ได้นะตีอ่านไม่ออกหรอกนะคะ อำเภอท่าบ่อเลี้ยวซ้ายเวียงจันทน์อำเภอท่าบ่อเลี้ยวขวาเวียงจันทน์ตรงไปนะคะ ตีก็ต้องตรงไปตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะคะ รอไฟแดงก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ดีมากเลยนะคะ ดูท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะคะ เดี๋ยวตีจะพาไปเที่ยวสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ โอ้เสาไฟนะคะ เสาไฟติดรางเดียวเป็นแถวกันไปเลยนะคะ ร้านขายของร้านขายเครื่องดื่มร้านขายของชำเต็มไปหมดเลยนะคะ หรือว่าร้านจะเป็นร้านขายของฝากนะคะ ของฝากกลับลาวเงี้ยเยอะแยะส่วนตอนที่ตี สมัยนะคะสมัยตอนตีกลับลาวอยู่ตลอดนะคะ ช่วงทำพาสปอร์ตมานะคะ อันนั้นแล้วกลับ บ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกๆเดือนนะคะตอนแต่ก่อนนะคะทุกๆเดือนทุกๆเดือนก็ซื้อแวะซื้อหอยแครงนะคะอย่างที่ ชอบซื้อกลับไปนะคะก็มีหรือว่าจะไปเดินห้าง โลตัสนะคะห้างโลตัสอยู่ที่หนองคายบอกได้เลยว่าห้างใหญ่มากๆเลยนะคะแต่ก่อนจะให้พูด ถึง แต่ก่อนเนาะ ยังไม่เคยเข้าห้างสักครั้งนะคะไม่เคยเข้าห้างก็เป็นครั้งแรกนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วค่ะครั้งเดียวเลยนะคะตอนนั้นนะคะ ไปเดินห้าง โลตัสที่หนองคายไปเดินห้างโลตัสที่หนองคายหลงนะคะหลงนะคะเพราะว่าเป็นจะให้พูดว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็น สาวบ้านนอกสาวบ้านนอกเข้าเมืองไม่เคยเข้าห้างไม่เคยเลยอยู่ที่ลาวก็มีนะคะห้างตลาดเช้าสอง ตลาดเช้าชั้นสองนะคะมีอยู่แต่ว่าก็เป็นห้างที่ว่า ไม่เหมือนห้างที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นห้าง สรรพสินค้าหรือเป็นห้างโลตัสจะเป็นห้างขายของที่ว่า หรูหรามากๆเลยนะคะเข้าไปข้างในโอ้โหสวยงามกว้างใหญ่แล้วก็ ทำให้ตีแบบ คนที่ไม่เคยเห็นเนาะเข้าไปและทีนี้ก็ไปหลงอยู่ในห้างนะคะเกือบหาทางออกไม่เจอนะคะเข้าทางหนึ่งกลับไปออกอีกทางหนึ่งนะคะหลงทางเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ส่วนมากจะแวะมักชอบซื้อนะคะชอบซื้อ หอยแครงอย่างเงี้ยหอยแครงแล้วก็ จะมีอะไรอีกเนาะหอยแครง ก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ก็จะเป็นบกส.ระหว่างรถระหว่างประเทศนะคะ รถ ที่ว่าระหว่างประเทศหรือว่ารถที่ว่า เป็นรถเมล์นะคะเป็นรถเมล์หรือว่ารถบัสที่ เป็นเข้าคิวที่ว่า รถอยู่ที่สะพานแล้วค่ะจากด่านลาวจากด่านไทยไปด่านลาวอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราเลี้ยวซ้ายนี่ตีจะไปจอดหาจอดปั๊มน้ำมันแต่งตัวก่อนนะคะถึงจะไป ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวได้นะคะ หาที่จอดรถก่อน ก็เราก็ออกจากที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวมาแล้วนะคะเราก็เดินหน้าต่อนะคะตอนนี้ก็กำลังกลับนะคะตอนนี้กำลังกลับนะคะ จากสะพานมิตรภาพไทยลาวมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดอุดรนะคะ นี่ค่ะแต่ว่าจะแวะถ่าย ชมบรรยากาศนะคะชมบรรยากาศแต่ตอนนี้ฝนตกลินๆนะคะฝนตกลินๆตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ 11 โมงเช้าหรือว่า 5 โมงเช้านะคะนี่ค่ะ ฝนก็ตกลงมาลินๆเลยนะคะไม่ลินเลยนะคะกำลังตกปกเป๊กปกเป๊กจะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นถนนตรง ทาง เป็นถนนมิตรภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ แถวนี้จะมีบ้านมีตึกอาคารขายของหรือว่าเป็นตึกอาคารพาณิชย์หรือว่าเป็น ห้างต่างๆนะคะ เป็นร้านขายของส่งก็มีนะคะ ฝนตกนะคะฝนตกไม่ค่อยมองเห็นอะไรสักเท่าไหร่นะคะ อุดรตรงไปนะคะ แล้วก็อุดร ตีจะพาเข้าไปชมมาบรรยากาศข้าง ในแถว เนี่ย ฝนก็ตกนะคะไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ถึงไหนนะคะนี่ก็จะเป็นแถว ศาลากลางนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นแถวศาลากลาง ฝนตกลงเม็ดใหญ่ด้วยนะคะฝนตกแรงมาก นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นศาลากลาง จังหวัดหนองคายนะคะมุมนู้นตึกสูงๆนั่นก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลหนองคายนะคะ ประจำจังหวัดนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลากลางนะคะ ฝนตกนะคะแข่งฝนนะคะวันนี้แข่งฝนอีกแล้วนะคะตี บรรยากาศรอบๆนะคะ ถนนตรงนี้จะเป็นถนน ประมาณ4เลนนะคะตรงนี้นะคะ4ประมาณ4เลนนะคะ บรรยากาศฝนตกปล่อยๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวเมืองเลยนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเมืองหนองคายเลย ถนนก็จะถนน กลางตัวเมืองหนองคายเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหน้าศาลากลางนะคะ น่าจะมีน้ำพุพุ่งขึ้นมาด้วยนะคะตรงนั้นนะคะ เสียดายฝนตกนะคะถ้าฝนไม่ตกนี่เก็บกำบรรยากาศสวยๆงามๆเลยนะคะจนเสียดายแต่ว่าฝนตกนะคะวันนี้ ต้องแข่งฝนทุกทีเลย ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะช่วงนี้เนาะฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะฝน นี่ก็ได้หยุดถ่ายนะคะขอซนหุ่มเพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้นเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะ เพราะว่าฝนตก หาถ่ายคลิปก็ยากนะคะ เพราะว่าฝนมันตก ใช้โทรศัพท์ถ่าย ทีนี้ฝนถึกโทรศัพท์ก็ซอดไปเดี๋ยวใช้ไม่ได้นะคะ บรรยากาศรวมๆนะคะ ทางก็ลื่นด้วยนะคะเนี่ย ถ้าฝนตกทางก็ลื่น รอฝนหยุดตกตีก็จะไปต่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฝน ตอนนี้ตีก็อยู่ที่บนสะพานลอยจังหวัดหนองคายนะ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ตกแต่ว่าตกไม่แรงสักเท่าไหร่นะคะ ฝนก็เริ่มมา หยุดนิดนึงนะคะ หยุดนิดนึง ตีก็เห็นสะพานลอยไม่ได้นะคะ ขอให้ได้ขึ้นมาถ่ายเก็บกำบรรยากาศมุมสูงนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ ชมได้ ฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนนี่สวยมากๆนะคะ ถ่าย นี่ค่ะ ถ่ายภาพมุมสูงนี่บอกได้เลยว่าตีชอบบนสะพานลอยนะคะ ถ้ามีโดรนถ่ายได้ยิ่งดีนะคะ ภาพมุมสูงมันจะสวยนะคะ ภาพมุมสูงเพราะว่ามันจะ ถ่ายได้เต็ม ถนนนะคะ ดูเกาะกลางถนนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ จัดสวนได้สวยงามมากเลยนะคะ เกาะกลางถนนก็กว้างๆนะคะ ถนนตรงนี้ก็น่าจะประมาณ 1 2 3 4 ประมาณ 8 เลนนะคะ ทั้งสองฟากนะคะ ฟากละ 4 เลนนะคะ อันนี้น่าจะเป็น โรงเรียนหรือว่า วิทยาลัยนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนมิตรภาพอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนมิตรภาพนะคะ รถค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ รถค่อนข้างเยอะ นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นสโมสรโรงเรียนหรือเปล่านะคะ นะคะ ตีสะออนแต่เกาะกลางถนนนะคะ จัดสวนได้สวยงามมากเลยนะคะ นะคะ ถนนก็สวยๆนะคะ ถนน 1 2 3 4 8 เลนนะคะ 8 เลน ถนนจุดนี้จะเป็น 8 เลน แต่ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ถนนนะคะ ทางเท้าก็สะอาดสวยงามนะคะ ถนนสวย ข้างในน่าจะเป็นอะไร เพิ่นเขียนว่าอะไรเนี่ย โอ้ ศาล อะไรเขียนว่าศาล ศาลหรือเปล่านะคะ ศาลจังหวัดหนองคายหรือเปล่า ตีอ่านถูกไหมเนาะ ประมาณนี้นะคะ น่าจะถูกอยู่นะคะ ศาลจังหวัดหนองคายนะคะ ตรงนี้ ไม่ใช่โรงเรียนนะคะ นะคะโอ้โหดอกไม้นะคะตรงนี้สวยมากเลยค่ะแล้วก็สะอาดงามตามากๆเลยนะคะ ทางเท้าก็ สะอาดสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟุตบาทนะคะข้างบนฟุตบาทนะคะ มือขวามือเรา ฝนตกลงมาอีกแล้วนะคะฝนมาอีกแล้ว นะคะ ทางนี้จะเป็นทางไปอุดรนะคะตรงนี้นะคะแต่ไปอุดร ส่วนฟากนี้จะเป็นทางเข้าตัวเมือง หนองคายนะคะตรงนี้จะมาจากหนองคายตรงนี้ นะคะ มีห้างมีอะไร มีตึกสูงๆเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะมันเขียนว่าอะไรเนี่ย ที่อ่านไม่ค่อยออกนะคะ ฝนก็ตกโอ้ย ฝนมืดมาเลยนะคะ ลงเม็ดใหญ่ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะเดี๋ยวติดตามใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะฝนตกเริ่มแรงเข้าแรงเข้าแล้วนะคะหาที่